เท้าอยู่ไม่สุข คุณพ่อเลยจัดให้บนโต๊ะกินข้าวที่ยังเก็บไม่เสร็จ กลับมาจากทริปจังหวัดกาญจนบุรี ดูเหมือนความสัมพันธ์ของคุณนนท์กับคุณพ่อจะพัฒนาขึ้นนิดนึงครับ เย็นนี้นั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน มีแบงค์ มีคุณพ่อ มีคุณนนท์ แล้วคุณพ่อกลับมาเก๊กขรึมเลย ทำตัวเป็นผู้ใหญ่ใจดีตักข้าวให้ลูกหลาน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณนนท์เห็นแล้วก็เลยรู้สึกหมั่นไส้ อยากรู้เลยว่าภายใต้หน้ากากนิ่งๆอันนั้นน่ะ จะทนได้สักกี่น้ำ คุณนนท์แกล้งนั่งกินข้าวแบบไม่รู้ไม่ชี้ แต่ข้างล่างโต๊ะเท้าเปล่าของคุณนนท์ลากผ่านหน้าแข้งอันแข็งแรงของคุณพ่อเบาๆ ไล่สูงขึ้นไปบนหัวเข่า และสูงขึ้นไปเรื่อยๆ คุณพ่อชะงักกึกเลย ช้อนในมือก็คือหยุดกลางอากาศ คุณพ่อรีบเงยหน้ามามองคุณนนท์ คุณนนท์ก็คือทำหน้าใสซื่อตักแกงจืดเข้าปากเฉย แต่คุณนนท์ไม่หยุดแค่นั้นครับ คุณนนท์ใช้เท้าเขี่ยจุดยุทธศาสตร์ของคุณพ่อ จุดที่ไวต่อความรู้สึกที่สุด กดน้ำหนักลงไปเน้นๆ บดคลึงเบาๆ ผ่านผ้ากางเกงขาสั้น คุณพ่อคือสำลักน้ำแกงทันที หน้าแดงลามไปถึงใบหู เหงื่อก็คือผุดขึ้นมาบนหน้าผาก แบงก์ก็คือเงยหน้ามามองแบบงงๆ อ้าวพ่อเป็นไรเนี่ย เผ็ดเหรอ คุณพ่อบอก พริกมันติดคอ คุณพ่อกัดฟันตอบไอ้แบงค์ มือข้างหนึ่งกำช้อนจนเส้นเลือดปูด ส่วนมืออีกข้างเอื้อมลงมาที่ใต้โต๊ะ คว้าข้อเท้าของคุณนนท์ไว้แน่น บีบแรงจนคุณนนท์รู้สึกเจ็บ แต่สายตาของคุณพ่อตอนนี้มันไม่ใช่ความโกรธครับ แต่มันคือความหิวกระหายที่กำลังจะระเบิดออกมา แล้วแบงก์ก็ลุกขึ้นแล้วบอกว่า อิ่มแล้วไปอาบน้ำก่อนนะ ประโยคสวรรค์มาโปรด ทันทีที่ไอ้แบงค์เดินลับตาไป และเสียงประตูห้องน้ำปิดดังปั้ง คุณพ่อเหมือนสิงโตที่ตะปบเหยื่อ เขาไม่ได้แค่อุ้มคุณนนท์ขึ้นโต๊ะธรรมดา เขากระชากตัวของคุณนนท์ลอยขึ้นไปบนโต๊ะ จานข้าว แก้วน้ำ ถูกท่อนแขนของพ่อกวาดไปไว้ที่มุมโต๊ะ เสียงจานชามกระทบกันดังสนั่น แต่ตอนนี้มันดังไม่เท่าเสียงหัวใจของคุณนนท์เลย คุณพ่อจับคุณนนท์กดลงบนพื้นโต๊ะไม้สักที่เย็นเฉียบ ความเย็นของเนื้อไม้ที่แผ่นหลัง ตัดกับความร้อนระอุจากร่างกายของคุณพ่อที่ทาบทับลงมา จนคุณนนท์ต้องจิกเล็บลงขอบโต๊ะอย่างแน่น ซนนักใช่ไหมเท้าเนี่ย คุณพ่อพูดขึ้นมา มือหนาๆข้างหนึ่งรวบข้อมือทั้งสองข้างของคุณนนท์ไว้เหนือหัว ส่วนมืออีกข้างกระชากกางเกงขาสั้นของคุณนนท์ลงไปกองอยู่ที่ข้อเท้าอย่างรวดเร็ว ไม่มีการเล้าโลม ไม่มีการเตรียมตัว คุณพ่อจับขาข้างหนึ่งของคุณนนท์พาดบ่าไว้ เปิดทางให้เห็นทุกสัดส่วน สายตาของพ่อที่ก้มลงมอง มันหิวกระหายเหมือนคนอดอยากเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวไปไม่ใช่หรอ ก่อนที่คุณพ่อจะแทรกกบเข้าไปในถ้ำของคุณนนท์รวดเดียวมิดเลย คุณนนท์คือสะดุ้งเลย เผลอร้องออกมาด้วยความจุกความคับแน่นในถ้ำมันอัดมาจนเต็มความรู้สึก คุณพ่อก้มลงมาปิดปากคุณนนท์ด้วยจูบที่แสนดูดดื่ม ลิ้นตวัดเข้าไปอย่างดุดัน เพื่อกลบกับเสียงครางที่เล็ดลอดออกมา แรงกระแทกของคุณพ่อมันหนักหน่วงตามอารมณ์ที่ถูกปั่นไปเลยเมื่อกี้ ทุกครั้งที่คุณพ่อตอกเข้ามา โต๊ะกินข้าวตัวใหญ่ก็สั่นเอียดอาร์ตหลังของคุณนนท์ถูไถไปกับพื้นโต๊ะ บางจังหวะก็ไปโดนน้ำแกงที่หกเลอะเทอะ แต่วินาทีนั้นไม่มีใครสนใจความสกปรกแล้วครับ มันมีแต่ความเสียวซ่านที่พุ่งพล่านขึ้นมาจนสมองคุณนนท์คือขาวโพลนไปหมด เสียงเนื้อกระทบเนื้อ แข่งกับเสียงน้ำจากฝักบัวในห้องน้ำ พ่อโน้มตัวลงมากระซิบข้างหู ลมหายใจร้อนๆเป่ารดต้นคอเป็นไงทีนี้รู้หรือยังว่าใครคุม คุณพ่อไม่รอคำตอบคุณพ่อเร่งจังหวะสะโพกให้เร็วขึ้นจุดเซนซิทีฟของคุณนนท์ถูกเน้นย้ำๆซ้ำๆจนคุณนนท์ตัวงอเกร็งคุณนนท์ได้แค่ทำการกัดไหล่ของคุณพ่อไว้อย่างแน่นปล่อยเสียงครางอู้อี้ในลำคอภาพตรงหน้าของคุณนนท์ในตอนนี้คือใบหน้าของคุณพ่อที่แดงก่ำเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อจนคุณนนท์มองเห็นเส้นเลือดที่ขมับและลำคอของคุณพ่ออย่างชัดเจนเสื้อยืดของคุณพ่อชุ่มไปด้วยเหงื่อแนบไปกับกล้ามเนื้ออกที่กำลังกระเพื่อมหนักๆมันโคตรดิบโคตรเถื่อนและโคตรได้อารมณ์คุณพ่อถอนจูบออกเพื่อมองหน้าคุณนนท์ที่กำลังเคลิบเคลิ้มมองหน้าพ่อนนท์คุณพ่อสั่งเสียงเข้มในขณะที่ช่วงล่างยังคงตอกอัดเข้ามาอย่างไม่หยุดความรู้สึกในตอนนั้นตีกันมั่วไปหมดทั้งกลัวไอ้แบงค์ออกมาเห็นทั้งจุกทั้งเสวในที่สุดร่างกายของคุณนนท์ก็กระตุกเกร็งเสร็จโดยที่ไม่ต้องใช้มือคุณนนท์ปลดปล่อยออกมาเลอะหน้าท้องตัวเองและหน้าท้องแกร่งๆของคุณพ่อพร้อมๆกับที่คุณพ่อกดแนบลงมาในครั้งสุดท้ายปลดปล่อยทุกอย่างเข้ามาในตัวของคุณนนท์จนล้นนอนตะแคงไม่ได้แล้วนะนนท์ทั้งคู่นอนกอดไก่กันอยู่บนโต๊ะที่เลอะเทอะท่ามกลางซากอารยธรรมมื้อเย็นกลิ่นอาหารจางๆผสมกับกลิ่นคาวคละคลุ้งไปหมดมันเป็นกลิ่นที่คุณนนท์ไม่มีวันลืมแน่นอนคุณพ่อค่อยๆยกตัวขึ้นจูบซับเหงื่อที่หน้าผากของคุณนนท์เบาๆก่อนที่จะยิ้มมุมปากแล้วพูดประโยคที่ทำคุณนนท์เกือบหน้าไหม้รีบเก็บกวาดซะนะเดี๋ยวเพื่อนเราออกมามื้อหน้ามันจะกินข้าวไม่ลงเขินน่ะ มันดุเดือดเกินไปอ่ะ